ข่าวแรกวันนี้ค่ะเราเริ่มต้นกันที่นักแสดงสาวพี่แพทณปภานะคะที่ล่าสุดก็ยิ้มออกแล้วละค่ะหลังจากที่อาการป่วยของคุณแม่ดีขึ้นราวกับปาฏิหาริย์นะคะซึ่งวันนี้ค่ะพี่แพทก็จะเตรียมพาคุณแม่ออกจากโรงพยาบาลสามารถกลับบ้านได้แล้วละค่ะ เรียกว่าแฟนๆต่างส่งกำลังใจให้กับลูกกตัญญูแพทณปภากันอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากที่ได้แจ้งข่าวช็อกว่าคุณแม่ป่วยวิกฤตมีอาการหยุดหายใจแต่เคราะห์ดีที่คุณหมอปั๊มหัวใจขึ้นมาได้ค่ะแล้วก็ต้องรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ล่าสุดแพทณปภาก็เผยนะคะว่าเตรียมพาคุณแม่กลับบ้านมาดูแลต่อแล้วซึ่งตอนแรกก็คิดว่าคุณแม่เนี่ยน่าจะต้องรักษาตัวต่ออยู่ที่โรงพยาบาลนานกว่านี้นะคะแต่อยู่ๆอาการก็ดีขึ้นราวกับปาฏิหาริย์ค่ะและตอนนี้ก็ไม่มีภาวะติดเชื้อแล้วด้วยแต่ก็ยังต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะยังต้องให้อาหารทางสายและดูดเสมหะเพิ่มออกซิเจนอีกทั้งการรับรู้ทางสมองไม่รับรู้และพูดมานานแล้วนะคะพร้อมกับบอกว่าจ่ายเท่าไหร่ก็สู้ไหวเพื่อให้คุณแม่หายป่วยไปฟังเสียงพี่แพทกันค่ะ
ดีใจจังเลยคือ ก็ คุณแม่แข็งคุณแม่น่าจะเข้มแข็งมากๆอะไรเงี้ยค่ะจากวันแรกที่เข้าไปแบบหยุดหายใจเนาะไปประมาณ สี่ห้า นาทีคุณหมอปั๊มขึ้นมาแล้วก็ วันแรกๆตาลืมไม่ได้ตาปิดไม่ได้มีอาการชัก จากจากวันนั้นจนถึงวันนี้ล่าสุดคือพรุ่งนี้คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะหายใจเองได้ตามปกติไม่มีอาการชักเพิ่มเติมตอนแรกทำใจว่าโอเคเราจะต้อง แม่เราจะต้องอยู่โรงพยาบาลยาวๆแน่นอนไม่แน่ก็คือทั้งชีวิตแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย งงมากที่ ภายในสี่วันลดเครื่องช่วยหายใจจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอเข้าวันที่หกที่เจ็ดที่แปดคุณหมอหยุดเครื่องช่วยหายใจที่เหลือก็คือรักษาแผลกดทับให้ดีขึ้นแล้วก็อาการติดเชื้อ ใช่ค่ะก็ พรุ่งนี้ก็กลับบ้านแล้วแพทย์เอ่ยพี่เลี้ยงเอ่ยก็ต้องไปฝึกการดูแลมาเรียบร้อยแล้วสามวันที่โรงพยาบาลคุณหมอถึงอนุญาตให้กลับได้ค่ะ